กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจกนกกรงหัวจุกนะคะยื่นรายชื่อกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น รายชื่อค่ะเพื่อให้ถอดชื่อนั้นออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองต่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะพร้อมกับเดินหน้าผลักดันนะคะให้มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาขั้นตอนในการปลดล็อกค่ะ ตัวแทนกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงนกปรอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกจากหลายพื้นที่ยื่นเอกสารต่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองพร้อมกับรายชื่อผู้สนับสนุนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น รายชื่อให้พิจารณาปลดชื่อนกปรอดหัวโขนออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นายพุทธิธรวรรณกิจนายกสมาคมอนุรักษ์และเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยบอกว่าหลังเปิดเวทีประชาพิจารณ์ไปสองครั้งซึ่งก็มีการหารือร่วมกันกับกลุ่มผู้คัดค้านหรือฝ่ายนักอนุรักษ์และนักวิจัยก็ได้มีมติไปในทางเดียวกันก็คือหลังปลดชื่อออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองจะยังคงร่วมอนุรักษ์นกปลอดหัวโขนไว้และกลไกของตลาดจะทำให้กลุ่มดักจับนกป่านั้นลดลงจนหมดไปในที่สุดเพราะว่าจะมีการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อแข่งขันประกวดชิงถ้วยรางวัลมากขึ้นซึ่งนกตามธรรมชาตินั้นไม่คุ้มทุนในการเพาะขายค่ะเมื่อเทียบกับการเพาะเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์และยิ่งทำให้เศรษฐกิจชุมชนนั้นมีการหมุนเวียนไปทุกระดับด้วยค่ะ
ทุกครั้งว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่บอกว่าผู้ล่านกป่าแบบผู้ล่าจริงๆนะครับมันจะหมดไปจากประเทศนี้แต่ระบบหรือกลไกของตลาดมันจะบังคับคนพวกนี้ให้หายไปอาชีพพวกนี้มันให้หายไปและผมย้ำว่าผมเชื่อว่าหายไปแน่นอนเหมือนนกเขาชวาที่หายไปแล้ว
ด้านนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองบอกว่ารัฐบาลนั้นกำลังผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หากปลดชื่อนกปรอดหัวโขนจากสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วจะผลักดันให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจท้องถิ่นภาคใต้พร้อมกับให้คำมั่นว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะสามารถเพาะเลี้ยงนกปรอดหัวโขนได้อย่างเสรีค่ะ